สวัสดีครับคุณผู้ชมทางแฟนเพจจักรยานม่วนซื่นนครพนมนะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับมาเที่ยวที่ร้านกันบ้างดีกว่านะครับจะได้รู้ว่าร้านจักรยานม่วนซื่นนครพนมเนี่ยตั้งอยู่ที่ตรงไหนของจังหวัดนครพนมนะครับเผื่อว่าคุณผู้ชมที่ได้ดูผมรีวิวจักรยานไปแล้วนะครับหรือว่าจะเป็น รีวิวอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็อยากจะมาแวะเวียนทดสอบตัวจริง หรือมาดูตัวจริงเนี่ยก็สามารถมาได้อย่างง่ายดายนะครับร้านจักรยานม่วนซื่นนครพนมนะครับตั้งอยู่ริมถนนนิตโยนะครับคือว่าถ้าหากว่ามาจากทางด้านขวาผมเนี่ยก็คือมาจากจังหวัดสกลนคร และจากจุดนี้ไปอีกประมาณ 600-700 เมตรเนี่ยก็จะเป็นลานพญานาคนะฮะสังเกตง่ายๆครับร้านจักรยานม่วนซื่นนครพนมเนี่ยจะตั้งอยู่เยื้องๆกับโลตัสนครพนมหรือเมกะโฮมเดี๋ยวกล้องแพนไปเลยครับ หาง่ายครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเจอโลตัสหรือเมกะโฮมเนี่ยก็ให้ดูทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะมีป้ายร้านจักรยานม่วนซื่นนครพนมอยู่ด้านบนนั่นเองครับเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมชมในร้านกันดีกว่าครับตามมาเลยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านจักรยานม่วนซื่นนครพนมครับคุณผู้ชมครับร้านจักรยานม่วนซื่นนครพนมนะครับก็ขอเรียนอย่างนี้ว่าร้านเรานะครับในโซนภาคอีสานตอนบนเนี่ยเราเป็นร้านที่จำหน่ายแบรนด์จักรยานรุ่นท็อปๆของประเทศไทยเลยนะครับอย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบรนด์ Scott Spark 940 นะครับคุณผู้ชมที่ติดตามรุ่นนี้อยู่นะครับก็คงจะทราบว่าจักรยานรุ่นนี้มีสมรรถนะเป็นยังไงบ้างและที่สำคัญนะครับตอนนี้ก็ทางร้านนะครับก็เปิดให้คุณผู้ชมที่สนใจจักรยานรุ่นนี้เนี่ยมาทดลองตัว demo ด้วยจะได้รู้ว่าจักรยานรุ่นนี้เนี่ยน่าขับแล้วก็น่าเป็นเจ้าของยังไงบ้างนะครับโอเคครับต่อไปครับ อันนี้คือ Scott Spark นะครับเราก็จะมี Scott Scale นะครับ Scott Aspect เราก็จะมีไว้บริการนะครับถัดมาครับนี่ก็คือแบรนด์ Pinelli เราก็จำหน่ายนะฮะ แล้วก็น้องใหม่ที่มาสดๆร้อนๆเมื่อวานเลยก็คือนี่ครับ Kaze Dolo 27.5 คันนี้นะครับทั้งเรื่องของสมรรถนะการขับขี่แล้วก็ราคาน่ารักมากพร้อมให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยเป็นเจ้าของมาดูครับมาดูตัวจริงกันนะฮะต่อมาก็มี จักรยานพับเราก็มีครับ Dahon K3 ตัวนี้นะครับ ปั่นท่องเที่ยวก็ได้ปั่นออกกำลังกายก็ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับที่อยู่ในกล่องนี้ก็คือจักรยานที่รอประกอบนะครับพร้อมเสิร์ฟให้คุณผู้ชมทาง แฟนเพจเนี่ยได้รับชมกันเดี๋ยวผมก็ต้องรีวิวให้คุณผู้ชมได้ทราบอยู่แล้วว่าจักรยานที่อยู่ในกล่องเนี่ยน่าสนใจน่าขับขี่ยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอุปกรณ์สำหรับนักปั่นกันบ้างดีกว่านะครับทางนี้นะครับ ในส่วนของอุปกรณ์สำหรับนักปั่นนะครับเราก็จะมีทั้งหมวกกันน็อกนะฮะสำหรับปั่นจักรยานเนี่ยก็จะมีทั้งแบรนด์ Specialized นะครับ Scott เราก็มีนะครับแล้วก็รองเท้าสำหรับนักปั่นเราก็มีเดี๋ยวผมยกตัวอย่างเลยอันนี้แบรนด์ Shimano นะครับดูการสวยไหม สีดำนะเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ยังไงก็อยากให้มาทดสอบมาลองใส่กันนะครับเผื่อว่าเอาไปปั่นแล้วจะปั่นได้มั่นใจได้มากขึ้นนะครับหรือดูอีกแบรนด์ไหม ผมเอา Special รายการตัวนี้ นี่สวยไหม นะครับอันนี้น่าจะเป็นสำหรับคุณสุภาพสตรีนะครับก็มาดูตัวจริงมาทดลองใส่กันได้ครับ ต่อไปครับ หมวกกันน็อกแล้วรองเท้าแล้วนะครับเราก็มีกระติกนะครับถุงมือนะครับขากระติกอุปกรณ์ไฟกระเป๋าสำหรับใต้อาน ดิสเบรกก็มีนะครับตัวห้อยเบรกตรงนี้ก็มีนะฮะ อุปกรณ์สำหรับซ่อมบำรุงเราก็มีนะครับ น้ำมันสำหรับหยอดโซ่นะครับแล้วก็น้ำยาสำหรับ อุดรูจักรยานนะครับล้อจักรยานเนี่ยยางนะก็ทำได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็มียางอีกนะฮะหลายแบรนด์ทั้ง Continental ก็มี Addict ก็มีนะครับมีหลายแบบเลยนะฮะกระเป๋าสำหรับติดตั้งกับจักรยาน touring ก็มีนะครับเสื้ออุปกรณ์นักปั่นนะครับแล้วก็อันนี้ครับปลอกแฮนด์เราก็มีครับสวยๆมีหลายอันด้วยนะครับสั่งเข้ามาได้เลยครับเรายินดีให้บริการนะฮะ นอกจากนี้นะครับก็ยังมี อุปกรณ์อะไรนะครับสำหรับจักรยานนะครับเช่นเฟืองขับเฟืองเกียร์เราก็มีนะครับเดี๋ยวให้ดูเลย นะฮะ นี่เฟืองเกียร์นะครับเราก็มีหลายๆรุ่นหลายๆแบบนะครับ อันนี้เราก็มีนะครับนี่จานหน้านะครับดิสเบรกขออภัยครับก็มีนะฮะ ตีนผีเราก็มีนะครับมี หลายแบบเลยครับก็คือเพียงแค่คุณผู้ชมนะฮะแจ้งความประสงค์ว่าอยากจะได้อุปกรณ์อะไรแบบไหนยังไงเดี๋ยวเราจะส่งให้แล้วก็หามาให้คุณผู้ชมได้อย่างแน่นอนนะครับนอกจากอุปกรณ์อะไรที่กล่าวไปแล้วเนี่ยเราก็ยังมีเรื่องของการให้คำปรึกษานะครับเกี่ยวกับเรื่องการซ่อมบำรุงจักรยานนะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้เราก็มีช่างนะครับด้วยประสบการณ์ที่ มีมานานนะฮะก็เชื่อว่าจะให้คำปรึกษากับนักปั่นได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็จะมีส่วนของซ่อมบำรุงที่ร้านก็มีเอาจักรยานมาเลยนะครับเดี๋ยวเรามีช่างคอยซ่อมให้นะครับผมคุณผู้ชมครับและทั้งหมดนะครับที่ผมพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมชมในร้านนี้ก็คือทั้งเรื่องของจักรยานแบรนด์ต่างๆนะครับแล้วก็อุปกรณ์สำหรับนักปั่นนะครับอะไรนะครับแล้วก็ศูนย์ซ่อมบำรุงต่างๆเนี่ยก็ได้รับชมกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะครับมาเที่ยวที่นครพนมหรืออยากจะเดินทางมาที่ร้านก็สามารถมาได้ง่ายๆนะครับเราก็ยินดีต้อนรับแล้วก็ให้บริการทุกท่านเลยนะครับหรือคุณผู้ชมครับถ้าหากว่ามีข้อสงสัยอยากสอบถามก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับทางแฟนเพจจักรยานม่วนซื่นนครพนมนะครับ inbox กันเข้ามาครับหรือว่าจะติดต่อทางหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้นะครับหมายเลข 0897214999 อีกทีนะครับ 0897214999 เราก็จะมีแอดมินนะครับคอยให้บริการตอบคำถามคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเผื่อว่าเราจะได้มีเพื่อนๆเนี่ยมาร่วมปั่นจักรยานด้วยกันนะครับมาเป็น ครอบครัวเดียวกันนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมโจ้จักรยานม่วนซื่นต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ